เชฟสีแดงโคตรเจ็บ ราคาโคตรสวย สภาพนางฟ้า สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องนัสึโมโนกาตาริจังอีกแล้วเด้อ
จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนนะครับ เอ้ยจากเคลซิ่งสวัสดีครับ
ครับผม
มากับน้องนัทสึโมโน
กาตาริจัง
จังจ้านะครับ แล้วก็วันนี้เราก็มาที่สาขาปราจีนบุรี
304
นะครับเป็นสาขาที่ 2 ของเรานะครับผม
โอ้โห
ใครที่ดูคลิปนี้นะครับดูวิดีโอนี้ครับ
จ้ะ
อยู่ใกล้ๆนะครับอยากจะมาชมรถที่นี่สามารถเดินทางมาได้เลยนะฮะ
ครับผม มาได้เลยแต่ช่วงนี้มันช่วงวิกฤตโควิด
นะครับ ก็
รับไว้พิจารณาดูไปก่อนแล้วก็ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวสามารถออกรถได้เลย
<laughs> จ้ะ ไม่ต้องมาครับเดี๋ยวเราไปหาถึงบ้านนะครับ
จ้ะ ครับผม
เราไปเขาเรียกว่าขายรถในยุคโควิดนะครับ ขายรถในยุคดิจิตอล
ง่ายมากพี่จ๋า
โทรศัพท์จิ้ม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 นะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวเขาเป็นเจ้าของรถได้แบบงงๆ
งงๆเลย
<laughs> ใช่ไหม นะครับ วันนี้เรามากับรถนะครับหนึ่งรุ่นในตำนาน
จ้ะ
ถึงแม้จะปิด
ศูนย์ไปแล้ว
บริษัทไปแล้วนะครับ แต่เราคือเราไปควานหา
ไปควานหามา
<laughs> เราไปจกหา
ในแม่น้ำมหาสมุทร
<laughs> นะวันนี้มากับรุ่นอะไรครับน้องนัทเจอ
เชฟโรเล็ตโคโลราโด 2.5 LS นะคะปี 2016 สีแดงแรงฤทธิ์จ้า
จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อน
แดงไว้ก่อน
นะฮะคันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับเป็นตัว
ครับผม
LS
โอ้โห
ปี17นะครับ วันนี้เปิดราคาขายเพียงแค่
สุดยอด 360,000 จ้า
3ฮะ คือถือกันล่ะ
360,000 ก็ถึงตัว
ถือแล้วครับ
จ้า
360,000 บาท
60,000 บาท
ปีนี้ผ่อนเพียงแค่
3,900 บาทพอ
ปีหน้าผ่อนอะไร
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนเนาะ
ออกรถอะไรกันเนี่ยออกรถอะไร
0 บาทพอพี่จ๋า
ออกรถ0 บาทเชฟสีแดงป้าคันนี้เป็นหน้าหล่อ
ครับผม วิหล่อมาก
นี่นะครับ
หล่อมากๆเลย
ไม่ใช่ตา2ชั้นไม่ใช่ตา1 ชั้น
จ้ะ บอแมน
ตัวนี้หน้าหล่อแล้วโคมไฟสีดำไฟตัดหมอกบ่มีเด้อเพราะว่าเป็นตัว
หน้าหล่อ โอ้โห จ้า
LS นะครับ
LS เด้อ
เป็นตัวโลนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมหล่อๆนี่นะฮะคันนี้จัดไปเลยฮะ
ครับผม อยากได้ก็ไปใส่เพิ่มเอา แม็กใส่ให้แล้วนะ
นะครับ
TE37 ก้านแดง
ก้านแดงหยอดแดงคือหล่อแล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่ชอบเอ้ยมันไม่ค่อยจะแมทกับรถผมชอบลายอื่นมีอะไรให้เลือกบ้าง
หยอดแดงมา ครับผม TE37 RPF1 CE28 RE30 ไปเลย
ฟรีฟ รีฟรี ฟรี <laughs> หรือว่าใครชอบล้อเดิมมีไหม
นี่
นะครับนี่แบบนี้ถ้าเป็นดีแม็กก็จะเป็นแบบนี้ล้อเดิมนะครับเช็คกันเป็นอีก
จ้ะ อันนี้มาสวยกว่า
จ้าแล้วแต่เราชอบครับเลือกได้เลยครับตามใจคุณลูกค้าครับนะขายรถแบบเราเนี่ยง่ายๆชิวๆครับนะ
อ่ะ
โอ้โห
ปี 16 เลขใหม่อยู่ที่ 160,000 โล
เป็นตัวเริ่มต้นครับนะฮะ
ครับผม
นี่นะครับจอไม่มี
ตรงนี้จะไม่มีจอให้นะคะเป็นตัว
นะครับ
LS เกียร์ 6 สปีด ช่องเก็บสัมภาระอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
โอ้เนี่ยฮะ
ฟังก์ชันเยอะมาก แล้วก็กระจกปรับข้างไฟฟ้าเด้อ
ไหนปรับข้างปรับมือ
อันนี้ถ้าเป็นไฟ
กระจกมองข้างปรับมือ
หน้าก็จะปรับตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้นะคะ
นะครับ LS
แล้วก็น็อตซอกประตูเดิมๆไม่มีแกะไม่มีถอดมาเลย
นี่ติ๊กเกอร์อยู่ครับแล้วก็คันนี้แคปเปิดได้นะครับนี
เปิดได้จ้าดูน็อตดิ
่ ไม่มีขยับน็อตไม่มีแกะครับรถไม่มีแบบว่าชนอะไรมาไม่มีใช่ไหมรถเดิมๆนะครับตะเข็บเราสามารถแหกและก็ดูได้เลยนะครับตะเข็บเป็นอาร์คสวยนะครับ
ไม่กริบเลย จ้า บอมี แผ่ นหลังคาสะอาดมาก แล้วภายในคือใหม่กริบ
ไม้แสนโลนะแต่ดูข้างในโคตรใหม่นะฮะ
โอ้โหโคตรใหม่เลยพี่จ๋า
นะครับแล้วดู mark นี่เห็น mark ไหม
มาร์คชอบเดิมๆเลย
โรงงานเลยนะครับสวยๆครับมาเดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับ
จ้ะ พาดูแบบละเอียดยิบเลยนะ
โอ้โห นี่
ไม่มีการตัดต่อไม่มีการเซ็นเซอร์ใดๆทั้งสิ้น
เพ ราะ นี่ครับนี่ฮะโหลดหลังโหลดหน้าเรียบร้อยนะครับใครอยากได้เตี้ยกว่านี้จัดได้ไหม
โหลดเรียบร้อยแล้ว จัดได้
นี่ครับแต่คุณจะขับลำบากนะไม่เกี่ยวกับผมนะ <laughs> อยากเอาขึ้น
จ้ะ เสียงหัวเราะเหมือนดีเจเลยอะ
อยากเอาขึ้น
จ้ะ
อยากเอาลง
จัดได้เบิร์ดละ
บอกได้จัดให้ได้ครับผม
จัดได้เบิร์ดเลย
นะฮะหรือจะเอาล้อเดิมล้อกระทะนะสวยๆ
จ้ะ
นี่นะครับถ้าเป็น LT มันจะมีตรงนี้ LT ถ้าเป็น LS มันจะไม่มีนะครับ
แต่อันนี้ ธรรมดา
มาครับผมมาดูนะครับไฟท้ายก็
liner ใหม่มาก liner ไม่มี
ไม่
ร่องรอยแบบบุช้ำมานะ
อย่างงี้ฟังเสียงบาง
บางเดิม
ฟังเสียงน้องนัดดูฝั่งนี้หน่อยครับนี่เปิดให้เลยนะนี่ครับดูก่อนเลยฮะเป็นยังไงตะเข็บเป็นยังไง
ตะเข็บประตูนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงาน ดูนะบล็อกแม่แรงคู่มือยังอะไรไม่มีเดี๋ยวใส่ให้
ไม่มี
อยู่ฝั่งโน้น
เปิดแล้วเปิดมานึกว่ามี
<laughs> มันไม่อยู่ฝั่งนี้มันก็อยู่ฝั่งโน้นมีสองฝั่ง
นี่เห็นไหม
เราซอกประตูเดิมเด้อ
นี่อะไรเนี่ยอะไร
แผ่นเพจของเชฟโรเล็ตอยู่ฝั่งนี้
ต้องมีนะครับถ้าไม่
ต้องมี
มีทำไง
ฮะ
ไม่มีทำไง
อย่าไปหาซื้อ
อย่าไปหาซื้อเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ
มันเป็นรถผีเด้นะครับ
รถผี
มา อันนี้รถ
บอแมนว่ามีผีอยู่ในรถนะ
ไม่ใช่
เป็นรถที่แบบไม่ถูกกฎหมาย
ใช่นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีเพจตรงนั้นอยู่ครับรถก็จะซื้อขายไม่ได้นะครับเป็นการซื้อโอลอยธรรมดาปกติ
จ้ะ ครับผม
นะครับคันนี้ห้องเครื่องเป็นไงน้องนัท
ห้องเครื่องนี่ปันใส่ในของผู้หญิงอะล่ะใสสะอาดใหม่ๆ
เดิม สไลด์ครับไม่
ไม่มีตำหนิ
ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมเลย
คานเดิมเม็ดอาร์ตยังเรียงสวยครบทุกเม็ดแล้วก็สติกเกอร์มอกอยู่ครบ
นะ ครับผม ยกเลยนะทุกอย่างเดิมหมดครับนะเม็ดองเม็ดอาร์คือเดิมเอาง่ายเดิมฮะ
ค่ะ จ้ะ เบิ้งบ่เป็นกะเบิ้งตามจากเข้มน้องนัด
<laughs> นะฮะ
พาเบิ้งเด้อ
รถไม่เคยแกะแม้แต่ตัวเดียวนะครับลูกค้าออกไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ครับผม เท่านั้นพอ
นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะนะฮะ
จ้า ตามระยะการใช้งาน
5,000 กิโล 10,000 กิโลก็ว่ากันไปเพราะว่าน้ำมันเครื่องจะมี2เกรดนะครับมีธรรมดากับแท้นะฮะแล้วแต่เราเลือกอะไรกันนะแล้วก็แนะนำไปแล้ววันนี้กับเชฟโรเล็ต
ครับผม จ้า สุดยอด โคโลราโด 2.5 LS ปี 2016 จ้า
จ้าวันนี้เปิดราคาสุดพิเศษในยุคโควิดแบบนี้เปิดราคาขายเพียงแค่
360,000 บาทพอ
360,000 บาทนะฮะแล้วก็วันนี้ออกรถอยู่ที่
ครับผม 0 บาทเอาไข่ไปกิน
0 บาท
ครับผม
นะครับผมแล้วก็ปีนี้64เลยครับสุดพิเศษหน้าฝนแบบนี้ปลายฝนต้นหนาวเอาไปผ่อนเพียงแค่
จ้า 3,900 บาทพอ จ้า
3,900 ป้าเชฟผ่อน 3,900 มีบ่
ถูกมากเลยนะ บอมี
มีได้ดิมีเลยนี่ครับ
อยู่นี่ไง SC Motor นะคะ
ปี 64 3,900ปี
จ้า
2565
65ค่อยไปผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
ครับ
6,900 บาทก็ยังถูกอยู่
จ้าเราช่วยซับค่างวดช่วยจ่ายค่างวดให้เดือนละ
3,000 บาทนานถึงสิ้นปียาวๆไปเลย
ช่วยผ่อนคนละครึ่งครับผมนะไม่ต้องจ่ายราคาเต็ม
จ้า ครับผม
นะครับอันนี้มีบัตรน้ำมันไหม มีไหม
บัตรน้ำมันคันนี้
มีไหมมีดิ
ตัวเก่ามีบัตรน้ำมันไปอีก
มี
1,000 บาทเด้
1,000 บาทนะครับผมนะแถมบัตรน้ำมันอีกนะฮะและก็สิทธิพิเศษเลยนะครับใครดูคลิปจ่าเข้มกับน้องนัทรับสิทธินี้ไปเลยจองวันนี้ค่าจัดให้ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้
อ จ้า ครับผม ฟรี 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 ฟรีจ้า
แม็กใหม่ให้ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกอเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้
ฟรี ฟรี จ้าฟรี ให้ฟรี ให้ฟรี ฟรีจ้าฟรี
รับประกันหลังการขาย
1 ปีเต็ม
W Smart บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้าน
อีก1 ปีเต็ม ฟรี
ส่งรถถึงหน้าบ้าน
ฟรีไปเลย
จองวันนี้รุ้นจับแจก
มอเตอร์ไซค์ฟรีอีก1คันแน่นๆนะคะ
มาโปรแบบเพียบเลยใครดูคลิปนี้แบบว่าผมบอกเลยได้เปรียบชาวบ้านเขา
สุดยอด
<laughs> มาจองหน้าบ้านบ่ได้เด้
ต้องรีบจอง บ่ได้จองก่อนได้ก่อน
<laughs> จองก่อนได้ก่อน
จองทีหลัง
รอ
รอไป
จ้า FC จ๋าฝาก
ยาวๆครับผมฝาก
FC เลยครับน้องนัทซื้อ
FC ที่อยู่ทางบ้านที่อยากจะซื้อเซฟโรเล็ตนะคะ
สิบ เชฟ
เชฟนะคะ สีแดงคันนี้เด้อทาง Facebook ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านบน
ครับ
ส่วน YouTube นะคะ ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดด้านล่างเลือกทักเลือกจองมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นจ่าเข้มน้องนัทหรือว่าทีมงานของเราเด้อ
จ้า ครับ จ้า
และ FC ท่านไหนที่ไปแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายหรือว่าเพื่อนสนิทมิตรสหายมาซื้อกับเราได้เดี๋ยวเราค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย 3,000 บาท FC ท่านไหนที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับเราบ่อยๆเดี๋ยวรุ่นจับแจกไปเลยเสื้อ
3,000 บาท
FC 1 ตัว
หมดยัง
พอแล้ว
อ้าวเชฟดาว0 บาทผ่อน 3,900 ทั้งปี
สุดยอดเลย สวยมากๆ แดงแรงฤทธิ์
ทำไมเยอะหน่อยวะเนี่ย
จะถูกจะแพงก็ขอให้แดง
อันนี้